สวัสดีค่ะทุกคน boonney channal ค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่วัดดอยพระฌานนะคะ และนี่ก็คือแลนด์มาร์คสุดว้าวของที่นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพระใหญ่ไดบุตสึนะคะ วัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ ญี่ปุ่นแค่เมืองลำปางเองค่ะทุกคน
Wow.
ไปที่ไหนๆถ้าเจอสิ่งนี้ก็ต้องรีบเข้านั่นก็คือร้านกาแฟนั่นเองค่ะทุกคนที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะ และที่นี่ก็มีขายของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ชุดสวยๆแบบนี้ค่ะดิฉันก็ถอยมาหนึ่งชุดค่ะ ปังมาก
Wow.
ท่านใดที่ไปถึงวัดดอยพระฌานแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนไปอุดหนุนร้านนี้นะคะเจ้าของร้านใจดีมาก พระไดบุตสึองค์พระสีเขียวขนาดใหญ่ เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คล่าสุดของวัดดอยพระฌานค่ะคุณ ที่คุณไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นล่ะคะ มาที่นี่ก็เจอแล้วค่ะ สวยจริงๆ โอ้โห
Wow. Wow.
พระใหญ่ไดบุตสึจำลองคล้ายกับวัดโคโตคุ เมืองคาบุระของประเทศญี่ปุ่น องค์พระขนาดใหญ่ประทับที่นั่งหน้าตัก 14 เมตร ด้านในเป็นเนื้อทองแดง องค์พระมีเนื้อสีเขียวออกฟ้าๆค่ะ และมีราวบันไดโดดเด่นทอดยาวถึงองค์พระกันเลยทีเดียวค่ะคุณ สำหรับวันนี้boonney channal ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
กลับค่ะขึ้นไปเลย
มาแล้วมา ถ้าขึ้นน่าจะรวมขึ้นลงไว้เลย100
เขาบอกแล้ว
เออ
บวกรวม
ถ้างั้นก็คือขึ้นลงทางไหนก็ได้ครับถ้าฝั่งนี้คือขึ้นลงทางไหนก็
ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันนะคะเรียบร้อยสวยมากๆเลยอาจารย์เป็นไงประทับใจไหม
สวยไหม สวยลูก ไป
โอ้ชอบมากสวย
ลงล่างเร็ว
เลิศ perfect good
โคตร